เริ่มต้นวันนี้ครับไปดูความคืบหน้าเรื่องของการจัดซื้อชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า ATK 8,500,000 ชุดนะครับล่าสุดวันนี้ทางองค์การเภสัชก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้จะมีการส่งมอบกันเป็นล็อตแรกแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะทยอยส่งเข้ามาโดยคาดการณ์นะครับว่าภายในเดือนกันยายนนี้ไม่น่าจะเกินกลางเดือนน่าจะมีการส่งมอบครบทั้งหมดครับ นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมชี้แจงถึงกระบวนการการจัดซื้อชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า ATK จำนวน 8,500,000 ชุดครับที่ถูกจับตามาอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาว่ากระบวนการการจัดซื้อทั้งหมดนั้นเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายทุกอย่างครับ และการจัดซื้อในครั้งนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้พรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ เพราะว่าหน่วยงานก็คือองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเมื่อปีพุทธศักราช 2560 มาตรา 7 พระราชบัญญัตินี้ กล่าวชัดเจนในวงเล็บ1ครับข้อที่1นะครับ เป็นซึ่ง ไม่ได้บังคับใช้แก่การจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ ของรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวกับการพาณิชย์โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้น พระราชบัญญัตินี้จึงไม่ได้บังคับใช้แก่องค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรมสามารถดำเนินการจัดซื้อ ATK 8.5 ล้านชุด ตามข้อบังคับขององค์การเภสัชกรรมที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและบริหาร การพัสดุภาครัฐได้
ขณะที่ทางด้านดร.เภสัชกรหญิงนันทการสุวรรณปิฎกกุลผู้เชี่ยวชาญพิเศษองค์การเภสัชกรรมครับท่านระบุว่าวันนี้จะมีการนำเข้าชุดตรวจ ATK ล็อตแรกเนี่ยจำนวน 3 ล้านชุดด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายทางคณะกรรมการตรวจรับก็จะดำเนินการสุ่มตัวอย่างเพื่อนำไปตรวจวิเคราะห์ทดสอบคุณภาพให้เกิดความมั่นใจที่ห้องปฏิบัติการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับและเมื่อผลการทดสอบผ่านก็จะมีการกระจายชุดตรวจไปยังหน่วยบริการต่างๆโดยบริษัทไปรษณีย์ครับซึ่งเมื่อกระจายไปจนถึงประชาชนแล้วทางองค์การเภสัชเองก็จะมีการเฝ้าระวังคุณภาพภายหลังด้วยนะครับถ้าหากว่ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็จะมีตัวอย่างที่แยกเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อยืนยันคุณภาพด้วยนะครับ และก็นี่อาจจะเป็นกระบวนการที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการรับมือกับทางกลุ่มแพทย์ชนบทที่กลุ่มแพทย์ชนบทเองก็ออกมาประกาศชัดเจนก่อนหน้านี้นะครับว่าจะเดินหน้าตรวจสอบคุณภาพของชุดตรวจ ATK ด้วยการใช้สนามด้วยการใช้จริงในสนามนะครับก็เดี๋ยวเป็นที่น่าจับตาหลังจากนี้เพราะว่าล่าสุดทางแพทย์ชนบทเองก็ยังคงยืนยันว่าจะต้องทำการตรวจสอบต่อไป นอกเหนือจาก 3 ล้านชุดนี้แล้วนะครับส่วนที่เหลือก็จะทยอยส่งมอบกันในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะส่งมอบได้ทั้งหมดจำนวน 8,500,000 ชุด ได้ภายในไม่เกินกลางเดือนกันยายนนี้ครับ ขณะที่เบื้องต้นทางอนุกรรมการสปสช.ก็จัดทำแผนและกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับชุดตรวจมาแล้ว 1,100 แห่งโดยจะกระจายชุดตรวจไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดนะครับและก็จะกระจายไปตามร้านยาที่เข้าร่วมโครงการอีกกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้ชิดกับชุมชนโดยจะแจกจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงคนละไม่เกิน 2 ชุดแล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์ห้ามจำหน่ายเป็นสติกเกอร์สีแดงติดเอาไว้ที่กล่องเพื่อป้องกันการนำไปขายต่อนะครับ